หรับหนูก็สบายสบาย อยู่เดนมาร์กค่ะ หนูอยู่เดนมาร์กค่ะ ทางนี้ก็ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่19ค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่นี่ก็ร้อนแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นหนูก็สบายสบาย ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนของที่นี่ค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนของที่นี่ แต่ก็จะมีฝนตกมาบ้าง ก็น่าจะเหมือนไทยเนาะ ไทยก็ร้อนค่ะ แม่ก็บอกว่าไทยร้อน ฝนตกไหมคะ ช่วงนี้ฝนตกไหมคะป้าน้อย ทางบ้านหนูอยู่ไทยอยู่ภาคอีสาน ก็ช่วงนี้แม่ก็ว่า ก็ตกตกหยุดหยุดแต่อากาศก็ร้อนเหมือนกัน ร้อนเหมือนกันค่ะ ฝนก็ตกตกหยุดหยุด ร้อนบ้างอะไรประมาณนี้ แต่ทางเดนมาร์ก ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนก็เลยค่ะ คนก็จะเริ่มออกเที่ยวแล้ว ช่วงนี้คนก็เดินทางเที่ยวกันนะคะ อ้าวลงแล้วเหรอ เธอฉันเปิดของเธออยู่ช่องหนึ่งนะ เปิดอยู่ช่องหนึ่ง ใช้เครื่องหนึ่งเปิดของเธอ แล้วก็ใช้อีกเครื่องหนึ่งขึ้น เดี๋ยวประมาณบ่ายโมงเราจะออกไปข้างนอก เราก็เลย ขึ้นตอนนี้ ของเธอเราปิดเสียงไว้ เราไม่ได้เปิดเสียง เราเปิดอยู่แต่เราปิดเสียงไว้ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอก เราไม่เข้าใจว่าทำไมข้อความมันขึ้นแล้วมันก็หาย ไม่เข้าใจอ่ะ ข้อความมันไม่อยู่ตลอดมันขึ้นมาแล้วมันก็หายไปอ่ะ มาแป๊บเดียวแล้วมันก็หาย ป้าน้อยเป็นเพื่อนกับคาเมโด Channel หรือยังคะป้าน้อย ถ้ายังไม่เป็นเพื่อนก็ไปทักทายนางได้นะคะ นางอยู่เยอรมันค่ะ เยอรมันกับเดนมาร์กก็จะติดกันนะคะ ก็เหมือนเป็นประเทศบ้านพี่เมืองน้องอะไรเหมือนไทยกับลาวเนี่ยแหละค่ะ ก็ติดกัน ทำไมข้อความมันมาแล้วมันก็หายอ่ะ ทำยังไงจะไม่ให้มันหายอ่ะ มันมาแล้วมันก็หาย เดี๋ยววันนี้หนูจะมาเล่า วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปตรวจโรคมาค่ะ โรคที่เขากำลังฮิตกันอยู่อ่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง มันน่ากลัวขนาดไหนไปกรวจไอ้โรคยอดฮิตเนี่ย แล้วที่เดนมาร์กเนี่ย เสียเงินหรือเปล่า เพราะว่าที่ประเทศไทยเนี่ยถ้าเราไปกวดมันต้องเสียเงินใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทางนี้ไปกวดเนี่ยเสียเงินไหมอะ แล้วใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วรอผลประมาณกี่วัน เพิ่งไปกวดมาเมื่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ็นเจ พี่ยังไม่รู้เลยว่าหนูชื่ออะไรอ่ะ เวลาพี่ไปฟังอ่ะ พี่ฟังไม่ทันสักทีเลยว่าหนูชื่ออะไรอ่ะ เอ็นเจ ฝากทักทายอุ้มด้วยนะคะ คาเมดอยชาแนลชื่ออุ้มนะคะ เอ็นเจ ชื่ออะไรอะคะ พี่ไปหาหนูหลายรอบแล้ว พี่ยังไม่รู้เลยว่าหนูชื่ออะไรอะ เอ็นเจ ฝากทักทายป้าน้อยด้วยนะคะ วันนี้พี่จะมาเล่าให้ฟัง พี่หยุดไลฟ์ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเลย เพราะว่าพี่ไม่สบาย ตอนแรกพี่ก็กังวลว่าพี่จะเป็นไอ้โรคที่เขาฮิตๆกันอยู่หรือเปล่าอะ ทีนี้พอไปตรวจ ไม่ได้เป็นค่ะ ก็เลยรอดตัวไป พี่ไม่สบายอยู่เกือบ2อาทิตย์อะ ว่าทำไมข้อความมันหาย มันขึ้นมาแล้วมันก็หาย ทำยังไงให้ข้อความมันอยู่อะ